ครับสอนแก้ อาการเสียเครื่องเปิดไม่ติดนะครับสำหรับ MAXARC สองร้อย บี JASIC นะครับ อันนี้เครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเอาไปใช้เลยทีนี้แจ้งกลับมาว่าเออมีเสียงระเบิดภายใน แล้วก็เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับ ครับผมอันนี้ที่ผมเปิดฝาครอบมาเช็คอาการก็คือ ตัว varistor ตัวนี้มันระเบิดนะครับ ตัว varistor ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับฟิวส์นะครับ ก็คือสมมุติว่ามีการ กระชากของไฟ peak ของไฟจาก สองร้อย เป็น สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ หรือว่ามีการต่อร่วมกับพวกปั๊มลมอะไรอย่างเงี้ยครับ กระชากไฟตัว varistor ตัวนี้มันก็จะขาดครับผม มันก็จะระเบิดเห็นไหมครับ รอยระเบิด อันนี้ผมก็ตัดขาออกมาได้เลยนะครับ อันนี้วิธีการแก้ไขง่ายๆเลยก็คือเราตัดขามาแล้วก็หาท่อหดหรือหาเทปดำอะไรมาพันให้ให้ขาสองตัวนี้อย่าชนกันแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ครับผม ในนี้ฟิวส์หน้าตู้มันก็จะขาดอีกตัวหนึ่ง อ่าเห็นไหมครับ ฟิวส์หน้าตู้ตัวนี้ก็จะไหม้ ทีนี้ถามว่าวิธีการแก้ไขก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ตัว varistor สามารถตัดออกได้เลย แล้วก็พันขาให้มันดีอย่าให้มันชนกันแค่นั้นเอง แล้วเราก็หาฟิวส์มาแทนนะครับ ฟิวส์หลอดแก้วธรรมดาเลยหาซื้อได้ตามร้านขายทั่วไปเลย เห็นหน้าตู้มันเขียนว่า ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับสำหรับฟิวส์แต่ตัวนี้สามารถว่า ถามว่าใส่ขนาด สอง แอมป์ ห้า แอมป์ใส่เกินได้ไหม สามารถใส่ได้นะครับ ตัวที่ผมเอามาใส่นี่ก็จะเป็นฟิวส์ขนาด ห้า แอมป์นะครับ ครับผมนี่ลองใส่ให้ดู อ่าครับ อันนี้ก็ใส่ฟิวส์ใหม่เรียบร้อย ตัว varistor ก็ตัดออกแล้วนะครับ สายก็ เอาท่อหดพันอย่างดี อย่าให้มันชนกัน ครับผมลองเปิดเครื่องดูครับ อ่า อันนี้เครื่องติดปกติแล้วนะครับ ไฟเขียวติดแล้ว พัดลมด้านหลังเครื่องก็ติดแล้ว คือการเสียตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ แค่ไฟกระชากเฉยๆ แล้วก็ฟิวส์ขาด แล้วส่วนใหญ่ก็ส่งเข้ามากันบ่อยๆ ก็ทำจะทำให้เสียเวลาในการขนส่งไปกลับ ซึ่งจริงๆแล้วก็แค่ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตัดตัว varistor ทิ้งแค่นั้นเองครับ ครับผม